ทาง theREPUBLIC ทุกๆท่านนะครับ
นั่งเก้าอี้ก่อนให้กี่ตัว100 ตัวเอาไปตั้ง
วันนี้เราอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้านะฮะท่านผู้ชมฮะ
จะหายไหมเนี่ย หายป่ะ มันจะหายไหมเนี่ยพี่อุ้ม ไม่ต้องไปรักโลกเพราะอะไรเอาป้ายมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเป็นการรับมอบก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับจากโมเดิร์นฟอร์มนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์รักโลกนะครับท่านผู้ชมครับ
มานี่ผอมลงมาเนี่ย
อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ ก็จะเป็นผู้รับมอบนะฮะเฟอร์นิเจอร์รักโลก จากบริษัทโมเดิร์นฟอร์มกรุ๊ปนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
เดี๋ยวทีมงานเข้ามาทีเดียวเลยครับเชิญเลยครับทีมงาน
เที่ยว
ขอยืนข้างหลังเลยครับ
สวัสดีคุณมานีมีนาด้วยนะครับ
ยืนไหมหรือนั่ง ทีมงานยืน
นั่ง เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่มายืนนั่งนี่เลยครับ
เปิ้ลเป็นไง
ยืนตรงกลางฮะตรงกลาง
ไม่เห็นพี่เลยนะ
เดี๋ยวรับชมบรรยากาศการรับมอบเฟอร์นิเจอร์สักครู่นะครับผู้ชมฮะก่อนที่อาจารย์จะแถลง ข้อมูลต่างๆนะครับ หลังจากที่ประชุมนะครับท่านผู้ชม
จะหายไงเนี่ย
เรียบร้อยยังครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้ครับยินดีครับ อะไรนะ ยกได้ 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 เอาขยะอะไร
นี่เป็นเฟอร์นิเจอร์รักโลกนะท่านผู้ชมครับ นี่นะ
ดีมากเลย
ยกไปยาก เอาเหล็ก ถ้าทำใหม่ ตรงนี้ไปง่ายเลย ถ้าทำใหม่
ข้อดีของมันคือมันเคลื่อนย้ายได้เดี๋ยวก็จะเอาข้อดีของมันแต่ข้อด้อย
ก็เป็นการรับมอบเฟอร์นิเจอร์นะฮะท่านผู้ชมครับจากบริษัทโมเดิร์นฟอร์มนะฮะท่านผู้ชม
เอาไปตั้งสวนเรียนด้วยเหรอ
จากที่แอดมินสังเกตนะท่านผู้ชมนะจะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะเบานะฮะท่านผู้ชม
เป็นร้อย บาท ร้อยชิ้น เป็นร้อยชิ้นเลย
ชิ้นหลายตังค์
ชิ้นหลายตังค์เหล็กอย่างนั้นครับ
นี่ดูท่านผู้ชมฮะเบานะฮะท่านผู้ชมจานยกนิ้วเดียวได้เลยท่านผู้ชม
สบายเลย
ท่านผู้ชม
คนดีต่อไป แล้วรู้ว่าไง
ก็สารกันตรงนี้แล้วกัน
อ๋อเหรอ ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่กลัวรู้ว่ายุ่งไม่กลัว
อยู่ศรีนครินทร์อยู่ไหมเนี่ยเอากิน
อยู่ เรียกใช้ได้ตลอด
ได้ครับขอบคุณครับ
ศรีนครินทร์
ได้ครับ
แต่ไม่ได้วิ่งเยอะละเลิก
ทำไมอ่ะ
วิ่งไปกลัวแพ้
เดี๋ยวอาจารย์จะให้สัมภาษณ์นะฮะท่านผู้ชมครับ บริเวณด้านบนนะครับ
ครับขอบคุณมาก ทำไมรวดเร็วอย่างเงี้ย ครับพี่ บอกตั้งแต่เลย บ้ามากเลย ป้อมโตเลยหายุ่งทำไม สวัสดีครับ สัมภาษณ์เรื่องอะไร เรื่องอะไรเรื่องผับนะสัตหีบมาเลยหัวหน้าใหญ่ แล้วก็ประเด็นเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สัตหีบนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บก็เป็นเหตุการณ์ที่ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแล้วก็จริงแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญของกทมแล้วว่า เราก็มีแหล่งบันเทิงอย่างนี้มากจริงแล้วเราก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนผมเข้ามารับตำแหน่งใหม่ที่สีลมซอย2นะซึ่งก็โชคดีที่เกิดกลางวันและไม่ได้ลุกลามมากจากวันนั้นเนี่ยเราก็ได้สั่งการตั้งแต่วันนั้นแล้วว่า ในเรื่องสถานบันเทิงทางหนีไฟต้องดูให้ดีเรื่องเชื้อเพลิงที่ติดอุปกรณ์ดับเพลิงสายไฟที่หมดอายุแล้วก็ได้สั่งการให้ทางเขตตรวจสอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจริงแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่เราประมาทไม่ได้โดยเฉพาะช่วงที่เราจะเปิดเมืองนักท่องเที่ยวกลับมาสร้างความมั่นใจให้กับทั้งประชาชน ผู้มาใช้บริการแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์ท่านสุวิดาลองสรุป การตรวจที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้ท่านพลเอกอดีตเป็นหัวหน้าทีมในการตรวจเชิงรุกยิ่งให้เข้มข้นขึ้นเลยนะก็เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะก็ใช้จังหวะนี้ในการสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมา ก็ที่ทำอยู่แล้วก็ต้องทำให้เข้มข้นขึ้นเลยต้องมีประสานกับทางตำรวจเดี๋ยวเชิญอาจารย์ชลิดากล่าวช่วงที่ผ่านมาหน่อยครับ
คือจริงๆสืบเนื่องจากตั้งแต่ตอนที่เกิดไฟไหม้ที่ซอยสีลมที่อาจารย์พูดถึงนะคะด้วยคำสั่งให้ตรวจตราสถานบันเทิงเข้านอกออกในทางเข้าทางออกและรวมถึงโครงสร้างของสายไฟและอุปกรณ์การใช้ทั้งหมดเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราก็ประสานแผนกันก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยสำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตนะคะต้องตรวจสถานบันเทิงสถานประกอบการเนี่ยอันสืบเนื่องมาจากเรื่องโควิดอยู่แล้วก็คือสถานบันเทิงสถานประกอบการเนี่ยจะต้องรายงานเราในเรื่องของโรคอยู่แล้วจะต้องรายงานเราในเรื่องของการประกอบการอยู่แล้วนะคะอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2เราเพิ่มให้สำนักงานเขตตรวจด้วยว่าการประกอบการของสถานบันเทิงแต่ละแห่งนั้นมี ข้อร้องเรียนมีการรบกวนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่อยู่แล้วดังนั้นเราก็เลยบวกเรื่องของการดูเรื่องมิติความปลอดภัยเข้าไปในการตรวจแต่ละสัปดาห์ที่จะต้องรายงานคือการรายงานจะรายงานมาที่ศบคของกทมแต่เป็นการรายงานเรื่องความปลอดภัยมุมนี้ทั้งนี้นอกจากนี้แต่ละสำนักงานเขตจะต้องมีแผนที่จะเข้าตรวจสถานบันเทิงเหล่านี้ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเพราะว่าต้องตรวจหลายมุมหน่อยคือต้องตรวจทั้งโครงสร้างอาคารต้องตรวจทางเข้าทางออกการจัดพื้นที่ภายในร่วมไปกับการตรวจเรื่องของความเสี่ยงในแง่ของมีตรงไหนที่สุ่มเสี่ยงกับการที่จะเกิดเชื้อเพลิงหรือว่าถ้าในกรณีมีเพลิงไหม้เกิดขึ้นแล้วจะเป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะอยู่ในแผนที่เขาต้องตรวจพื้นที่ซึ่งก็ตามข้อสั่งการแต่ว่าจากเหตุการณ์อันนี้เมื่อเช้านี้ก็เพิ่มสั่งการเพิ่มเติมไปว่าขอให้ตรวจเป็นเชิงรุกให้มากขึ้นแล้วก็เข้าในพื้นที่ให้ถี่ขึ้นพร้อมทั้งปรึกษาท่านที่ปรึกษาเด็กว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจพื้นที่ให้มากขึ้นว่าในแง่ของความเสี่ยงนะคะในแง่ของการปรับปรุงก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นการตรวจตามแผนแต่ว่าตอนนี้เราอยากให้ตรวจที่มีความถี่สูงขึ้นและตรวจให้ทุกมุมขึ้นรวมทั้งต้องดูด้วยว่าพื้นที่ของสถานประกอบการเหล่านั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับชุมชนด้วยไหมเพราะว่าถ้ามีชุมชนที่ต่อเนื่องแล้วถ้าเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยทั้งความยากลำบากที่เราจะเข้าไปในพื้นที่ทั้งประชาชนที่ใช้บริเวณพื้นที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มเติมก็นี้เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ
ครับแล้วก็สำคัญก็คือตำรวจนะท่านดิที่จัง
ครับก็ตามที่ท่านผู้ว่าสั่งการมานะครับใน2เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มตรวจในพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายนะครับที่ทยอยเริ่มเปิดให้บริการเพียงแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเราตรวจเป็น2มิตินะครับตรวจเรื่องของทางหนีไฟเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับเรื่องของการตั้งสิ่งกีดขวางทางหนีไฟเมื่อเวลาเปิดทำการแล้วก็เรื่องของ เครื่องดับเพลิงนะครับเป็นต้นอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไป ก็ผมได้รับคำสั่งจากท่านผู้ว่านะครับได้ประสานงานไปทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านผบชน.กำลังจะส่ง บัญชีรายชื่อของสถานบริการที่ได้รับอนุญาตมาประมาณ250แห่งนะครับร่วมกับสถานที่ที่เปิดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของสวนอาหาร นอกโซนนิ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคงจะต้องทำรายงานมาให้ท่านผู้ว่าได้รับทราบแล้วก็ ทยอยตรวจเชิงรุกในช่วงเวลา กลางวันนะครับหรือตอนบ่ายที่ไม่ไป เกะกะกีดขวางการ เปิดทำการของเขาแต่ในบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องขอเข้าไปดูในช่วงเวลาที่เขาเปิดจริงเพื่อให้ดูบรรยากาศสถานการณ์เนื่องจากว่าเวลาเราไปตรวจอาจจะได้เห็นอย่างหนึ่งแต่เวลาเปิดจริงอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะรีบดำเนินการทันทีนะครับ
ครับ ต้องตรวจเชิงรุกให้เข้มข้นขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่อง ดีไฟแล้วก็จริงแล้วก็ต้องบอกท่านพลเอกว่ามันจะมีสารที่อาจจะไม่ถูกกฎหมายก็ต้องถือโอกาสนี้แหละลุยเลยเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดเพลิงไหม้ในสถานที่ที่ผิดกฎหมายไม่ได้รับใบอนุญาตเนี่ย มันก็ยิ่งอันตรายหนักขึ้นเลยแล้วเราก็ไปเสพก็ไปชอบตรงนี้ไม่ได้ครับก็มันก็จะเดินหน้าทั้งระบบที่ทำอยู่แล้วคงต้อง เร่งมือขึ้นให้พร้อมกับงานเปิดเมืองครับ
ผู้ว่าคะ จะพ่วงในเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงไปด้วยไหมคะเพราะว่าอย่างเคสล่าสุดเราก็เจอว่ามาจากเรื่องของสถานบันเทิงอะไรด้วยอะค่ะ
ครับเป็นอย่างนี้โรคฝีดาษลิงก็ต้องเรียนว่ามันไม่ได้มาจากการพฤติกรรมของในพื้นที่ประกอบการเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลมากกว่าเพราะว่ามันเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิด แต่ว่าเรื่องฝีดาษลิงอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งคือต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนมากว่าอย่างมีเพศสัมพันธ์เนี่ยการใส่ถุงยางอนามัยก็ไม่ได้ช่วย นะเพราะว่านี้เป็นมิติที่ การเข้าไปตรวจในผับไม่ได้ช่วยตรงนี้แต่ว่าการให้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญกว่า เรื่องไข้หวัดลิงก็ต้องว่ามันเริ่มเข้ามาฝีดาษลิงก็เข้ามาใกล้ตัวอีกก้าวนึงละ ก็พบผู้ติดเชื้อซึ่งเที่ยวอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็อยู่ในเนี่ยแถวนานาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือมันใช้ระยะเวลาฟักตัวนานใช่ไหมเพราะมีสัมผัสกันแล้วก็ใช้เวลาเกือบเดือนนึงอ่ะก็จะเกิดอาการทำให้จุดนี้บางคนอาจจะลืมละเลยหรือว่าชะล่าใจแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องให้ความรู้ทั้งหน่วย ฐานสาธารณสุขแล้วก็ประชาชนส่วนการลงพื้นที่ตรวจเนี่ยมันคงไม่ทำไม่ได้ง่ายเพราะมันเป็นโรคติดต่ออีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มาจากการแพร่ทางอากาศก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลจุฬารัตน์ที่สามารถตรวจพบผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ทำให้เราสามารถ ประสานเรามาเลยทำให้เราสามารถรีบเข้าไป ดูเหตุแล้วก็แยกคนที่มีความเสี่ยงมาได้
อาจารย์คะจากการลงพื้นที่2 เดือนค่ะไปตรวจสถานบันเทิงเราพบสถานบันเทิงที่เขาอาจจะไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ไหมอะคะ
การตรวจแบบมุ่งเป้ารายละเอียดนะคะช่วง2 เดือนที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของการควบคุมโรคแล้วก็เป็นเรื่องของการดูว่าตำแหน่งแผนที่และข้อร้องเรียนเพราะฉะนั้นถามว่าในแต่ละพื้นที่โซนเขียนกรุงเทพมหานครยังมีอยู่บ้างไหมก็ยังมีที่เราพบเห็นที่เราทำเป็นข้อมูลไว้นะคะเพื่อที่เราจะได้ประสานทางวชน.ที่เมื่อกี้ท่านที่ปรึกษาดิพูด แต่ในแง่ของการตรวจในเชิงของการเป็นความปลอดภัยจากเรื่องของ มีทางออกมีอุปกรณ์การใช้พื้นที่ข้างในเนี่ยก็ยังเป็นไปตามที่เรามีมาตรฐานอยู่ที่เราตรวจแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเรายังตรวจไปได้ไม่มากแล้วก็ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสถานประกอบการหลายสถานประกอบการยังไม่ได้เปิดนะคะเพราะฉะนั้นการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีจำนวนหนึ่งที่เปิดแล้วซึ่ง active อยู่ตอนนี้ซึ่งเราเข้าไปดูเข้าไปตรวจในเวลาที่เปิดบริการเนี่ยเราก็ยังสามารถบอกได้ว่าเป็นการทำมาตรการความปลอดภัยที่ก็ได้มาตรฐานอยู่แต่ เรื่องของการที่บางทีทางเข้าออกมีการเอาวัสดุไปขวางทางหรือบางครั้งการไม่ยังละเลยไปในเรื่องของการดูว่าทางเข้าทางออกมันไม่ได้มีสองทางหรืออีกทางนึงเนี่ยเป็นทางที่ใช้เฉพาะของร้านหรือเปล่าอันนี้ยังมีอยู่แน่นอนดังนั้นเนี่ยเราคงต้องตรวจเพื่อมุ่งเป้าไปเรื่องในมิติของเรื่องอัคคีภัยแล้วก็มิติในเรื่องของความปลอดภัยรวมทั้งโครงสร้างอาคารน่ะมากกว่านี้ค่ะอันนี้ต้องทำมากขึ้นค่ะตอนนี้ยังไม่พอค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นสถานบริการที่ถูกกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทางออกทางหนีไฟตามกฎหมาย แต่พอปฏิบัติจริงเนี่ยจะเห็นว่ามีเก้าอี้โต๊ะไปวางขวางทางไม่มีป้ายทางออกที่ชัดเจน นั่นสำหรับผู้ที่มาเที่ยวที่ไม่ได้คุ้นเคยกับสถานที่เนี่ยจะไม่สามารถเห็นทางออกได้อันนี้ก็เป็นตัวกังวลทั้งในแง่ที่ว่าอาจจะมีทางออกตามกฎหมายแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมีตัวกีดขวางไม่มีสัญญาณไฟออกเหมือนที่เราที่เห็นสีลมซอย2อ่ะที่เราไปดูตั้งแต่วันนั้นเลยคือว่ามีทางออกสองทางจริงแต่ว่าไปอยู่หลังร้านแล้วก็มีโต๊ะวางขวางอยู่อะไรเงี้ยตรงนี้คงต้อง เอาในเชิงปฏิบัติเลยว่าสุดท้ายแล้วตอนทำงานเปิดใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางอย่างไร ก็อาจจะต้องเนี่ยก็อาจจะต้องมีหน่วยที่ลงไปตรวจสอบเป็นแบบ ไม่ใช่เป็นแบบไปเป็นทางการเราไปดูเลยว่าเฮ้ยชีวิตจริงเป็นไงเงี้ยพี่โจแต่คงไม่ได้แห่ไปเพราะว่าถ้าแห่ไปเขาก็มันอาจจะไม่เห็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้นได้ครับ ก็อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่ต้องเร่งดำเนินการ
วันนี้จะมีทีมลงพื้นที่ไปตรวจจุดไหนบ้างไหมคะอาจารย์
ก็ผมว่ามีแต่ว่าคงไม่ได้เป็นเอกเลิกนะคงไปดูสถานการณ์เพื่อเห็นชีวิตจริงก็คงมีทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันไปมันก็ตรวจสภาพที่ไม่ต้องมีลูกค้าก็จะเห็นชัดเจนขึ้นสภาพสายไฟอุปกรณ์ติดเชื้อเพลิงเครื่องดับเพลิงไฟเนจกลางคืนก็ต้องมีหน่วยที่ตรวจสอบที่ออกไปดูว่าสภาพจริงๆเป็นยังไงความหนาแน่นความเสี่ยงเป็นยังไง ก็เดี๋ยวท่านอดีตจะรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงว่าต้องประสานกับตำรวจด้วย ในท้องที่ตำรวจจะมีข้อมูลและที่เรากังวลคือพวกที่ เหมือนว่า เปิดแบบนึงแต่ไปทำพฤติกรรมอีกแบบนึงอาจจะเป็นร้านอาหารเป็นร้านข้าวต้มแต่ว่ามีคน หนาแน่นแล้วก็อาจจะเปิดแต่ว่าพวกนี้เขาเปิดบริการได้ยาวอยู่แล้วเขาเปิดเป็นร้านอาหารใช่ไหมแต่ว่าพฤติกรรมอาจจะแบบ ดัดแปลงไปอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะไม่มีเรื่องความปลอดภัยครบถ้วนตามสถานบริการที่ขออนุญาตตามกฎหมายก็ต้องดูให้ครอบคลุมหมดอ่ะเพราะว่าเรารับผิดชอบก็ต้องดูประชาชนบางทีไม่รู้หรอกว่าอันไหน ถูกต้องไม่ถูกต้องอ่ะงั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะเอาเรื่องความถูกต้องอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องเอาตำรวจให้เข้มงวดด้วยว่า เป็นโอกาสละที่จะได้เคลียร์ จุดที่มีปัญหาไปด้วยครับ
ทางบชนก็ยินดีครับทางบชนก็แจ้งมาเมื่อสักครู่นะครับว่าท่านผู้ว่าประสานไปปุ๊บเนี่ยก็ส่งบัญชีรายชื่อมาแล้วก็พร้อมที่จะไปร่วมปฏิบัติครับเพราะว่าเขาเป็นนายทะเบียนนะครับทางบชนเป็นผู้ออกใบอนุญาต
โอเคงั้นก็1 เดือนเนี่ยพี่โจช่วยตรวจให้หมดเลย
ได้ครับ
ตรวจให้หมดแล้วก็กลางวันกลางคืนลงให้หมด
ได้ครับ
นะครับแล้วก็เอาให้จบแล้วก็ทำ list รายละเอียดมาอย่างที่น้องถามมาว่าอันไหนผิดกฎหมายเราต้องประกาศแล้วก็ถ้าไม่พร้อมก็ต้องให้หยุดให้บริการก่อนนะโอเคครับขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับเดือนนึงพี่ถ้าไปทำก็เอาเปลี่ยนมาช่วย
โอเคท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ให้สัมภาษณ์นะครับชมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานบันเทิงนะฮะท่านผู้ชมจาก เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับชม ช่วง กลางดึกที่ผ่านมานะท่านผู้ชมก็มี เหตุเพลิงไหม้ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะฮะที่ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับก็ เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตนะฮะ13 รายแล้วก็ ล่าสุดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพิ่มอีก1รายนะท่านผู้ชม อาจารย์ก็เน้นย้ำมาว่านะครับเดี๋ยวจะมีการลงตรวจ สถานบันเทิง ทั้งสิ้นนะครับที่มีใบอนุญาตนะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ที่แอดมินได้ยินมานะฮะน่าจะประมาณ250แห่งนะครับก็อาจจะลงไปตรวจนะครับในเรื่องของความถูกต้องแล้วก็สิ่งที่เป็นจริงนะท่านผู้ชมบางอย่างอาจจะขอใบอนุญาตมาถูกต้องนะครับอาจจะมีการดัดแปลงสภาพพื้นที่ต่างๆอาจจะส่งผลกระทบต่อ พื้นที่ทางเข้าออกทางหนีไฟต่างๆนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่อาจารย์ทวิดาได้แจ้งเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมก็หลักๆก็ ในช่วงที่ผ่านมาที่ลงไปตรวจก็จะเป็นมาตรการเกี่ยวกับโควิดนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีการตรวจเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในส่วนของ ความปลอดภัยด้านต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ไม่รู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยผู้เสียชีวิตมีมากกว่า14รายหรือยังนะท่านผู้ชมครับก็เท่าที่แอดมินอัปเดตข้อมูลเมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะก็ มีเยาวชนเนาะท่านผู้ชมเนาะมีเยาวชนอายุต่ำกว่า20 ปีด้วยนะฮะที่เข้าไปใช้บริการที่ สถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะน่าจะอายุ17 ปีนะท่านผู้ชมอายุ17 ปีนะครับที่ เข้าไปในสถานบันเทิงแล้วก็ เสียชีวิตนะฮะท่านผู้ชมครับ หลักๆก็เดี๋ยวอาจารย์จะลง มีการ กำชับนะครับท่านผู้ชมว่าให้ลงไปตรวจในพื้นที่นะครับคือ อาจจะขออนุญาตมาถูกต้องจริงนะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ทางออกเนี่ยอาจจะมีการนำสิ่งของไปวางกีดขวาง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการ หลบหนีในช่วงที่มีการเกิดเหตุหรือว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวกทม.ก็จะตรวจสถานบันเทิงกว่าขออภัยครับกว่า250แห่ง นะครับที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะท่านผู้ชมฮะ สวัสดีเดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมทางบ้านกันดีกว่านะฮะสวัสดีคุณสมพักสวัสดีคุณสมยศนะครับ สวัสดีคุณจีจีเมนนะครับมีท่านผู้ชมอยากชมรูปอาจารย์ชัชชาติใช่ไหมเอ่ย สวัสดีคุณวิวัชระนะครับสวัสดีคุณสลาวุธนะครับ ก็แอดมินตื่นเช้ามาก็ข่าวนี้เต็มฟีดเลยนะท่านผู้ชมฮะก็ไปอัปเดตข่าวมานะว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยเนาะ รู้สึกว่าสถานบันเทิงแห่งนี้จะอยู่ติด ถนนสุขุมวิทด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะอยู่ถนนติดถนนสุขุมวิทเลยนะเท่าที่ผมเช็คข้อมูลมาแล้วก็ มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้น13รายและล่าสุดมีเสียชีวิตเพิ่มอีก1รายนะครับรวมณปัจจุบันเนี่ย เป็น14รายด้วยกันนะครับ สวัสดีคุณกู๊ดเนสตอรี่นะครับนี่จะเป็น รูปภาพนะฮะท่านผู้ชมฮะรูปภาพรวมของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะตั้งแต่อดีตปี 2516 จนถึงปัจจุบันนะฮะท่านผู้ชมครับ อยากเห็นแอดเลด้วยใช่ไหมฮะ คุณจีจีเมนบอกว่าอยากเห็นรูปอาจารย์ชัชชาตินะครับ เสียงเบาในโทรศัพท์ผมตั้งแต่วันที่ไปถ่ายน้ำท่วมหรือเปล่าท่านผู้ชมโดนน้ำหรือเปล่าฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีคุณทินเกษตรนะครับสวัสดีคุณสิริพรนะครับสวัสดีคุณคนึงนะครับ สวัสดีคุณพรใจดีนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะก็เป็นรูป ผู้บริหารนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี 2516 ที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชม นี่นะผมให้ดูนะฮะ นี่นะท่านผู้ชม ภาพเสียงชัดใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยจุดนี้มันติด 4G นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่นะเนาะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวน้องรายงานข่าวอยู่นะแป๊บนึง เดี๋ยวน้องสรุปข่าวให้ท่านผู้ชมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมให้ดู รายชื่อก่อนดีกว่าท่านผู้ชมครับนี่เป็นรายชื่อนะท่านผู้ชมอยากเห็นนะท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ปี 2516 นะครับก็เป็น นายชำนาญยุวบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เบาใช่ไหมฮะ สวัสดีครับคุณมนพัฒน์สวัสดีนะครับสวัสดีคุณกู๊ดเนสตอรี่ด้วยนะครับตอนนี้เบาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คแล้วนะท่านผู้ชมวันที่ฝนตกนะวันนั้นผมนำโทรศัพท์ไปไลฟ์นะฮะ ไม่แน่ใจว่าน้ำเข้า ลำโพงหรือเปล่านะท่านผู้ชมมาเห็น เลยช่างเหมาะกับการไลฟ์ทางวิชาการ <laughs> โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับคุณสมภักดิ์ครับขอบคุณมากครับ นี่นะท่านผู้ชม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับคนที่19นะครับนี่20ก็เป็นอาจารย์ชัชชาตินะฮะ อาจารย์น่าจะไปทานข้าวนะท่านผู้ชม อ๋อดังปกติใช่ไหมฮะโทรศัพท์กันน้ำกันน้ำออกเอาขอบคุณมากครับคุณสราวุธครับโอเคน้องรายงานเสร็จแล้ว ท่านผู้ชมอยากเห็นรูปอาจารย์ชัชชาตินะเดี๋ยวผมให้รับชมนะท่านผู้ชม นี่เป็นรูปอาจารย์ชัชชาตินะ นี่นะครับนี่รูปอาจารย์ชัชชาตินะท่านผู้ชม นี่นะฮะ รอไม่เอ่ย ข้างเป็น ทัดอัศวินนะท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมรับชมนะครับนี่เป็นรูปอาจารย์ชัชชาตินะครับ สวยไหมท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวให้ดูคนแรกนะท่านผู้ชมฮะคนแรกอาจจะ นี่เป็น ผู้ว่าคนแรกนะฮะท่านผู้ชมครับ นายชำนาญยุวบูรณ์นะครับนี่ น่าจะเห็นเนาะ โอเค นี่ก็เป็น คุณอภิรักษ์นะครับโกตโยธิน โอเคครับ คุณสุขุมพันธ์คุณอัศวินนะครับแล้วก็อาจารย์ชัชชาตินะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดมินขอยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนบ่ายมี งานแถลงนะครับ60วันนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe theREPUBLIC ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ